สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย ในวันนี้จะขอมาพูดถึงรถ Big Scooter จากทางค่ายส้อมเสียงอย่าง Yamaha Xmax 300 ซึ่งได้มีการออกมาวิ่งและถูกดักถ่ายภาพ Spy Shot เป็นที่เรียบร้อยแล้วในยุโรป ในเบื้องต้นครับผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่สามารถนำภาพมาขึ้นให้รับชมกันได้ ยังไงก็จะขอแปะลิงก์ไว้ใน description อีกทีให้กดเข้าไปรับชมกันอีกทีนึงครับ จากภาพ Spy Shot ครับจะเปิดเผยให้เห็นรายละเอียด ซึ่งต้องเรียนตามตรงว่าดีไซน์มันค่อนข้างคล้ายตัว xmax เดิมมากๆ แต่จะถูก wrap พรางตัวด้วยสติกเกอร์สีดำด้าน ตัวเส้นสายชุด fairing จะดูมีความเป็นเหลี่ยมเป็นสันมากยิ่งขึ้น ส่วนชุด windshield ทางด้านหน้าก็ดูจะคล้ายๆเดิมครับ นอกจากนั้น detail อื่นๆ ทั้งในส่วนของจานเบรกก็ยังเป็นจานเบรกหน้าเดียวทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ 2 pot ชุดท่อไอเสียต้องบอกว่าดีไซน์เหมือนเดิมเลย โช้คหลังก็เป็นโช้คคู่สปริงที่ยังไม่มีกระปุก sub tank เช่นเดิม fairing ทางบั้นท้ายครับก็ยังดูคล้ายเดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวชุดไฟท้ายที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนครับจากโคมไฟที่เป็นสีแดง ปรับเป็นใส ส่วนรายละเอียดอื่นๆ อย่างตัวฝาครอบแฮนด์รวมถึงชุดกระจกมองข้ามก็ดูแล้วเหมือนเดิม จุดที่ดูจะแตกต่างครับก็คือบริเวณคอนโซลทางด้านหน้า และตรงชุดมาตรวัดครับที่น่าจะมีการปรับเปลี่ยนมาใช้เป็นหน้าจอแบบ Full Digital อย่างไรก็ดีครับ เรายังไม่รู้ว่า xmax คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์พิกัด 300 เหมือนเดิม หรือจะมีการขยับขยายพิกัดเพิ่มเติม แต่ที่แน่ๆ มันไม่ใช่เวอร์ชัน400 แน่นอน เพราะว่าเวอร์ชัน xmax 400 ที่เป็นโฉมปัจจุบัน เขาจะให้จานดิสหน้าคู่มาเลย ดังนั้นในส่วนข้อมูลรายละเอียดเครื่องยนต์ตรงนี้เราคงต้องรอกันต่อไปครับ แต่สำหรับ All New xmax ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่มันน่าจะมาเป็น model year ของ 2024 คืออาจจะยังมาไม่ทันเปิดตัวในปลายปีนี้ เพราะอีกอย่างหนึ่งตัว xmax 300 มันผ่านในส่วนของมาตรฐานไอเสีย Euro 5 อยู่แล้ว จึงอาจจะยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรีบเปลี่ยนโฉม All New ในเร็วๆนี้ครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับ All New xmax ไว้ทางทีมงานเราจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันโดยเร็ว สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากทุกคนติดตามที่channel ของเราแล้วก็ตัว facebook.com/motorival ไว้ด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ